ด่วนคืนนี้ สิบสี่ สิงหาคม อีสานตะวันออก ฝนตกหนักตกแช่ถึงเช้า พรุ่งนี้ทุกภาคทั่วไทยรับมือฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งอันกระจายตัวในบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ พัทลุง และสงขลา โดยทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ พื้นที่เสี่ยงภัยโปรดติดตามรับมือ